สวัสดีครับคลิปนี้เดี๋ยวพระ มรดกตกทอดให้ชมนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ เปรียบเทียบอย่างนี้นะครับนะคือสององค์เนี่ยนะครับที่ใส่กรอบไม่ได้เป็นพระยุคต้นนะครับนะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นพระเก่านะครับนะ กับสี่องค์ด้านบนเนี่ยอันนี้ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังเหมือนกันแต่ว่าเป็นยุคปลายนะครับนะเป็นพระมรดกตกทอดทั้งหมดนะครับนะ เนี่ยที่ผมทำไมถึงเน้นให้ทุกท่านมองของเก่าของใหม่นะครับนะ เดี๋ยวผมจะให้ท่านชมเนาะเดี๋ยวซูมสักหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับนะเนี่ยอย่างยุคต้นอย่างเนี้ยถูกต้องไหมครับเนี่ย นะครับนะ อย่างยุคต้นเนี่ย เขาจะมีความเป็นธรรมชาติมากกว่ายุคปลายนะครับนะ ยุคปลายนี้ ก็มีความเป็นธรรมชาติเหมือนกันแต่จะมีความเป็นธรรมชาติน้อยกว่าเพราะว่าการสร้างนะครับนะได้ต่างวาระนะครับเนาะยุคปลายนะครับก็ จะเป็นเวลาละไปปลายละนะครับนะเขาเรียกว่ารุ่นทิ้งทวนถ้าว่าไปอีกทีนะครับเนาะของหลวงปู่โตนะครับนะ อย่างนี้นะครับนะเดี๋ยวจะให้ชม นะครับ บางท่านก็อาจจะมองข้ามนะครับนะว่า อย่างเงี้ย ใช่ไหมอะไรไหม นะครับนะเนี่ยเราก็มองความเป็นธรรมชาตินะเนี่ยผมจะให้ชมอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย สังเกตดูไหมครับในเกตเขาจะทะลุซุ้มนะครับนะเห็นไหมนี่นะครับเกตจะเล็กนะครับนะแล้วเส้นคอก็จะเล็กนะครับพิมพ์เนี้ยนะครับนะเนี่ย สังเกตดูเห็นไหมครับนี่ แต่เขาก็มีความเป็นธรรมชาตินะครับนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเม็ดแดงเขาก็อยู่นี่เห็นไหม นะครับเนี่ยเขาจะมีนะครับมีหนอนชัยอะไรเจาะนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยด้านข้างเห็นไหมครับเนี่ยลมคมเลยนะครับปากหลุมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ก็ให้ทุกท่านมองกันดีๆนะครับนะ ยุคปลายก็อย่างนี้แหละ เหมือนกับ พระเก๊ที่เขาทำลอกเลียนแบบขึ้นมานะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไขนนเทาเขาก็มีเนี่ยไม่ปกคลุมอยู่หลุมเนี่ยนะครับ นี่เม็ดแดงเขาก็อย่างนี้เลยเห็นไหมครับนี่ เขาก็จะมีอยู่ทั่วนั่นแหละนะครับนะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย เขาจะอยู่ทางข้างทางหลังทางหน้านะครับ เขาจะมีหมดเลยแหละแต่มีไม่มากนะครับนะก็จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ ก็ต้องใช้กล้อง 10x ส่องดูนะครับนั่นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรอยเป็นธรรมชาติเขาแต่ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับนะยกปลายๆเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นซุ้มเขาไหม ซุ้มอะกิวอ้วนกิวอ้วนเห็นไหม เล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะครับนะแตกอย่างเงี้ยเขาเรียกแตกเป็นรอยงาช้างนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมฐานจะเล็กนะครับยุคปลายเนี่ยเห็นไหมทรงพิมพ์อย่างนี้เลยนะครับนะ เนี่ย แต่เนื้อเขาต้องเป็นเนื้อเดียวกันนะครับนะกับยุค ต้นนะครับเนี่ย เนื้อมวลสารเนี่ยนะครับนะจะต้องเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้มันยุคต้นยุคแรกๆนะครับก็จะดูอย่างนี้นะครับ เนี่ยก็จะแตกต่างกันหน่อยนะครับเนาะ ยุคต้นนะเกศเขาจะใหญ่นะครับเนี่ยดูเกศเนี่ยนะครับเกศใหญ่ เนี่ยเกศกกเกศใหญ่ปลายเรียว แต่ยุคกลางเขามาอย่างนั้นครับเนี่ยเห็นไหมยุคกลางเนี่ยใบหน้าคล้ายๆผลมะตูมนะครับนะเนี่ยเห็นไหม เขาจะต่างกันหน่อยนะครับ คือยุคปลายเนี่ยเป็นช่างสิบหมู่นะครับนะได้เข้ามาแกะนะครับช่างจากกรมวังนะครับนะ เห็น ปู่กตานะครับนะพูดให้ฟังนะครับท่านสอนไว้แบบนี้นะครับนะ อันนี้ จะจริงหรือเท็จ ท่านก็ไปศึกษากันเอานะครับเนาะ ไม่มีใครเกิดทันนะครับ เนาะ เนี่ย จะลื่นนะครับน่าจะลื่นเหลี่ยมแต่ละเหลี่ยมเนี่ยเขาจะไม่คมเห็นไหมครับเนี่ยนี่ทุกมุมเลยนะครับนะ เนี่ยอย่างเส้นขอบ เส้นบังคับเนี่ย เส้นขอบกระจกเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เขาจะไม่คมนะครับเห็นไหมเนี่ยเขาจะขึ้น เหมือนกับก้อนเมฆอ่ะเห็นไหมครับเนี่ยเหลี่ยมก็ดู แทบจะไม่เห็นเลยแต่ก็ดีนะครับเนี่ย พิมพ์เนี่ย นะครับนะมีให้เห็นนะครับนี่ ด้านหลังก็อย่างนี้ เห็นไหมครับรอยหนอนชัยเลยเจาะเขาก็มีนะครับเขามีความเป็นธรรมชาติแต่จะมีความเป็นธรรมชาติน้อยกว่า ยุค ต้นนะครับนั่นนี่อย่างนี้ก็ใช่นะครับนะเห็นไหม เห็นไหมเกศทะลุซุ้ม นะครับ เห็นไหมเส้นคอเล็ก ใบหน้าเหมือนกับผลมะตูมเนี่ยฐานเล็กซุ้มเล็กนะครับนะ เขาจะมีความเป็นธรรมชาติอยู่ทุกองค์นะครับนี่เห็นไหม นะครับนะนี่ ก็จะได้ดูหลายๆองค์เนาะเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยเม็ดแดงก็เห็นอยู่นี่นะครับเนี่ยนี่ เขาจะอย่างนี้เลยนะครับนะ เนี่ย เขาจะมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับเกานะครับนะ นี่เห็นไหมนี่ อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมที่ผมอาจจะลองให้ท่านดูอ่ะ การที่ท่านทำอ่ะ ท่านปัดไปปัดมานะครับนะนี่อันนี้อีกสององค์เดี๋ยวจะให้ชมเห็นไหม เนื้ออย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยแต่ละแม่พิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมฐานเล็ก เนี่ยไขนวลเทาอ่ะตามซอกเนี่ยเห็นไหมครับก็ขาวเนี่ย ซอกใต้แขนอย่างเงี้ยขูดขีดให้ตายก็ไม่ออกนะครับที่ไอเซียนมันเรียกแคลไซต์นะครับนะ เนี่ยดูซุ้มเนี่ยเห็นไหมเขามีความเป็นธรรมชาติ ถ้าจะเรียกเนื้อไข่ปลาหลอดอย่างที่ไอ้พวกเซียนมันว่ากันนี่มาดูองค์นี้เลยนี่ตรงนี้นะครับนะ ถ้าจะว่าเป็นเนื้อ ไข่นกปลาหลอดนะครับมาดูองค์นี้เลยนี่เห็นไหม เนี่ยเม็ดแดงเขาเห็นไหมครับนี่ เขาจะมีนะครับอย่างนี้เลยนะครับนะ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับดูเนื้อให้ได้เนื้อเดียวกันนะครับนะนี่ ถึงวาระการสร้างของเขาจะต่างกันนี่เห็นไหมเม็ดแดงเขาจะอยู่อย่างเงี้ยครับด้านหลัง เนี่ยเห็นไหม มีรอยขีดข่วนไปมาเหมือนกับผมจำลองดูวิธีการสร้างพระของหลวงปู่ท่านทำอย่างไรนะครับท่านทำอย่างนี้แหละนะครับปัดไปปัดมาแล้วก็เกิดรอยปูไตเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก้อนมันเม็ดมันใหญ่ใช่ไหมครับท่านก็ปัดออกเนี่ยจะเป็นรอยปูไตนะครับนะ นี่อย่างนี้เลย นะชมองค์ใหม่บ้างมันจะได้หลายๆองค์เนาะอย่างนี้นะครับเห็นไหม ไขนวลเทาอ่ะ เนื้อแบบนี้นะครับเราต้องดูให้ออกนะครับบางท่านมองข้ามนะครับนะ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าบางท่านเกิดจนกระทั่งตายบางท่านก็ยังไม่เคยเห็นพระเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมคายเป็นธรรมชาติหนอนชัยไรเจาะ พระสมเด็จแท้เป็นอย่างไรเนี่ยบางท่านมองข้ามนะครับนะ ก็อย่างที่เห็นอยู่นะครับนี่เห็นไหมเม็ดแดงอ่ะ เขาจะอยู่ด้านหน้าด้านข้างแล้วแต่เขาจะอยู่นะครับเนื้อก็ต้องเป็นเนื้อสีขาวหรือสีขาวอม เหลืองอย่างนี้หรืออมน้ำตาลเนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับสีเป็นธรรมชาติพระแท้เขาจะไม่สกปรกนะครับนะสีไม่สกปรกนะครับ เนี่ยเหลือง อมขาวอมน้ำตาลนะครับจำไว้ให้ดี นะครับนะเขาจะมีความเป็นธรรมชาติอยู่ เนี่ย ก็เอา ประมาณนี้นะครับเนาะ มัน 7-8 นาทีละนะครับนะเราไม่ต้องทำยาวนะครับเนาะ ท่านใดเห็น ก็เอาเลยนะครับนะ เก็บเลยนะครับใครจะว่าอย่างไรก็ช่างมันนะครับนะ ใครที่ว่าของปลอมอ่ะไอคนนั้นวาสนาบุญบารมีไม่ถึงนะครับนะ ต้องอย่างนี้เลยนะครับนี่ ก็เอาประมาณนี้นะครับเนาะขอบคุณครับ